ไดมอนด์ฟู้ดเปิดสำนักงานใหม่ สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สโมสรไดมอนด์ฟู้ด วี ซี ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในการเปิดสำนักงานใหม่สโมสรไดมอนด์ฟู้ด วอลเลย์บอลที่รามคำแหงนะครับ ในรายงานมีนายเดชาสุวลักษณ์ประธานสโมสร พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสุภกร จิตตรีขันธ์ เลขานุการแผนกวอลเลย์บอลกองทัพอากาศ นายทิติพฤกษ์ชอุ่ม กรรมการผู้จัดการบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด และเจ้าหน้าที่ทีม รวมไปถึงนักกีฬาของทีมเข้าร่วมงาน ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมทีมฝึกซ้อม เพื่อลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่จะเปิดฉากในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ช่างยอดก็มีประมวลภาพการเปิดสำนักงานใหม่ของทีมสโมสรไดมอนด์ฟู้ดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันนะครับ